แซนพี่ชายไมค์พิรัชต์ขอเคลียร์เรื่องคอนโดที่ซาร่าเคยอยู่ ความจริงเป็นแบบนี้แซนพิสุทธิ์พี่ชายไมค์พิรัชต์ได้ออกมาเคลียร์เรื่องของคอนโดที่ก่อนหน้านี้สาวซาร่าคาซิงกินี่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถูกกดดันตัดน้ำตัดไฟคอนโดกลางกรุง จึงตัดสินใจพาลูกกลับไปอยู่ที่ภูเก็ตซึ่งทางด้านหนุ่มแซมก็ได้เผยว่าเหตุใดจึงต้องตัดคีย์การ์ดห้อง เพราะเดิมทีซาร่าได้อาศัยอยู่ตามปกติ จนถึงวันที่ซาร่าเดินทางกลับไปอยู่ที่ภูเก็ต ไม่มีการตัดน้ำตัดไฟระหว่างที่อาศัยอยู่ ซึ่งนิติก็ไม่สามารถกระทำได้ แม้ว่าจะมีการค้างชำระราว สี่ถึงห้า เดือนก็ตาม เพราะเป็นเรื่องของการไฟฟ้าส่วนการตัดคีย์การ์ดนั้น แซนระบุว่าเกิดขึ้นหลังจากที่ซาร่าเดินทางไปอยู่ที่ภูเก็ต ซึ่งมีวันหนึ่งไมค์แวะไปที่คอนโดพบว่ามีคนอยู่ในห้อง น้องจึงแจ้งมาที่ผมเพราะผมคือเจ้าของห้อง จึงสั่งไปที่นิติให้ตัดน้ำและคีย์การ์ดส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายคอนโดนั้นแซนระบุว่าได้มีการตกลงกันกับน้องคือไมค์รับผิดชอบค่าส่วนกลางคอนโดและค่าห้อง ซาร่ารับผิดชอบค่าน้ำกับค่าไฟ ซึ่งก่อนเกิดเหตุนี้ ก็เคยถูกถอดมิเตอร์เพราะซาร่าค้างชำระจนไมค์ต้องรับผิดชอบแทนขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ